ก็จริงๆมีคนแบบชื่นชอบตัวละครเบนชอปเปอร์มากนะครับก็
ใช่ใช่
เป็นตัวละครที่น่ารักอะครับแบบแอบมองกัน
อืม
แอบรักกัน
ไปแอบมองกันมา
อืม
อือฮึ
อืมอืม
ใช่ใช่ครับมี
เออชิม่อนมันชิม่อนเราเป็นไงบ้าง
ก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะมีกระแสตอบรับที่มันดีขนาดนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณ
อืม อืม
partner ด้วยขอบคุณเพิร์ธด้วยที่แบบว่าส่งรับส่งกันดีอะไรอย่างนี้ครับก็เลยรู้สึกว่า
เออ เออ เออ
เอ่ออยากให้มีซีรีส์ต่อๆไปเรื่อย
เออ
จริงๆย้อนกลับไปวันที่ต้องละลายพฤติกรรมกันมันมีความเก่งไหมเพราะแต่ละคนก็มาเจอกัน
เออ เจอกันครั้งแรก
ในวันที่มีประสบการณ์ด้วยกันแล้ว
คือจริงๆ ครับ มันก็มีเกร็งบ้างครับช่วงแรกๆพอเข้าเราเข้าบทกันแรกๆครับเพราะตอนแรกเราเป็นเพื่อนกัน
อืม
ๆอืม
แต่พอมาเล่นเป็นคนรักด้วยกันมันก็แอบมีแอบเขินนิดนึงอะไรแบบนี้ฮะเป็นเรื่องปกติแต่ก็เขาเก่งอยู่แล้ว
เออ เออ อืม
เราก็ทำงานง่ายมากขึ้นนะครับ
เออ เนี่ยมันมันต้องมีการปรับจูนกันหรือมีการละลายพฤติกรรมกันยังไงบ้างปะ
ผมมองว่าการปรับจูนกับเพิร์ธนี่ไม่ยากมากเท่าไหร่ครับ
เออ
รวมถึงว่าเพิร์ธเออเป็นคนที่ friendly อยู่แล้วด้วยแต่มันยังแรกๆเลยที่แบบเพิร์ธจะเกร็งด้วยความเป็นเด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ เออ
แต่พอมาให้ทำงานจริงๆทำไปเรื่อยๆปุ๊บแป๊บเดียวเองมันก็ปรับตัวกันได้เลย
เออ
ด้วยความที่เป็นรุ่นพี่เรารับน้องยังไงบ้าง
เออ
แต่รับไงว่าไป
อ๋อแสดงว่ามันมีความในใจพี่ว่า
แสดงว่าเพิร์ธโดนหนักอยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่เขา
ไม่ชอบการที่อืม
ปกติแต่เขาน่ารักกับผมเข้ามาแบบแรกๆเขาก็ชวนคุยอะนะฮะเพราะ
เออ
อ่า
ว่าอย่างที่ผมเข้ามาตอนแรกอะจะไม่ค่อยสนิทกับใครเท่าไหร่
ใช
อืม
แต่ดีมีเขาเราก็สบายใจเวลาแบบ
่ ก็จะเกร็ง
ไปคอนเสิร์ตช่วงแรกๆที่ไปงานดูคอนเสิร์ตนะฮะ
อืม
บอกให้พี่ม่อนอยู่ไหนวะไปเดินเป็นเพื่อนหน่อยห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย
เออ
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 อะไรแบบนี้ตลอด
ตัวติดกันครับสักพัก
เออ
นะฮะ
หนึ่งก็เลยแบบอ่ะถ้าเพิร์ธดูเกร็งๆใช่ไหมก็เลยพาเพิร์ธไปแบบไปทานข้าวกัน
อืม
เออ
ตอนเย็นอะไรอย่างงี้ก็ละลาย
อืม
เออ
พฤติกรรมกับเพิร์ธไปก็รู้จักกับเพิร์ธมากขึ้นครับก็รู้แล้วว่าเออต้องทำยังไงกับเพิร์ธถึงจะแบบ
เออ เออ
อะไรพฤติกรรมได้ง่าย
อืม
ก็คือไปนอกรอบกันว่างั้น
ขึ้น ใช่ประมาณนั้น
อะไรที่อะไรที่ต้องทำให้เพิร์ธรู้สึกว่าไม่ไม่เก่ง ที่เราช่วยที่เราช่วยเขา
แบบไปนั่งนอกนอกรอบกันนะฮะ
เออ
นั่งรอบๆนั่งคุยกันนั่งกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับปรับ
นั่งคุยกันใช่
เออ
ปรับกับปรับปรับกันไปเรื่อย
อ่า
เออ
นอกจากเรื่องงานเราคุยกันเรื่องอะไรครับปกติ
แล้วตอนเออ
ๆอุ้ยเยอะครับ
อุ่นรถอะไรนี่ก็ชอบเหมือนกันคล้ายๆกันครับ
เออ เหรอ
รถดนตรีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
แต่ว่าเรามีความชอบอะไรเหมือนเหมือน
จริงเขา เขามีความคล้ายผมมากเลยบางในบางมุมนะฮะเออ
เออ เออ
อืม
ใครยังไงใครยังไง
คล้าย คล้ายจริง
จริงๆแบบ คืออย่างถ้าเราเหนื่อยบางทีเราจะเป็นคนที่เงียบกันทั้งคู่แบบนี้
อืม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 
แล้วการที่เรามาเจอกันมันกลายเป็นว่า
เงียบไปอีกนะ
<laughs> แต่มันด้วยความแบบสบายใจเหมือนเราได้ชาร์จแบตอยู่เวลาอยู่ด้วยกันเหมือนได้ชาร์จแบตแบบนี้ครับอือฮึ
เออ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  อืมอืมเป็นเป็น power bank
เป็น power bank ให้กัน
เออแล้วพอวันที่ต้องมาคู่กันมันต้องคุยกันยังไงว่าเออจับมือกันให้คู่เราอย่างเงี้ยมีคุยกันไหม
เออเออ
เขาบอกว่าลุยไปด้วยกันนะ
ใช่ครับ
เออ
ปีนี้เราจะลุยไปด้วยกันครับ
let's go
เออ
อืมแสดงว่าเรื่องนี้พอประสบความสำเร็จแล้วเรื่องหน้าที่เป็นของเราเต็มเต็มคู่เรา
เออ
ก็ต้องรอติดตามดูครับแล้ว
เออ
เริ่ม
บอกเลย
เออเป็นไงได้เออได้ถ่ายไปหรือบ้างหรือยัง
หรือยัง
ตอนนี้เอออยู่ในขั้นตอนแก้บทปรับแก้บทกันอยู่
อ่าใช่ครับ
เออ
ครับและซึ่งมันจะเข้มข้นมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ
เออเออแต่ก็ได้มีการเวิร์กชงเวิร์กช็อปไปกันแล้วด้วยใช่ไหม
เออยังไม่ได้เริ่มเวิร์กช็อปครับเพราะว่า
อ๋อยังไม่รู้อืม
กำลังปรับแก้บทกันอยู่ครับ
จริงๆมันโตกว่าเดิมมากแค่ไหนจากเด็กนักเรียนหรือไปเป็นมหาลัยเลยหรือเป็นอะไรยังไงเลย
เออ
ก็จะเป็นนักเรียนอยู่ครับยังเป็นนักเรียนอยู่แต่
อืม
ก็จะมี part ที่มัน เอ่อแอค
ดราม่า
action ด้วยดราม่าด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
เออ เออเป็นเป็นดราม่าเหรอกลับมาครั้งนี้
โอ้เป็น เป็นเรียกว่า dark drama เลยครับ
โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้ว
มันตายแล้ว
โอ้มันเปิดมานี่ก็คือดราม่ากันแล้ววะเนาะ
ตายแล้ว
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ฮะมันก็
เออเออเออ
จะบอกเลยว่าเข้มข้น
เราเราต้องทำการบ้านหนักขนาดไหนกับ
ผมว่าก็อาจจะต้องทำการบ้านแบบพอสมควรนะครับ ถ้าแบบได้บทมาอะไรแบบนี้ฮะ
อืม
ก็ต้องรอดูเรื่องบทอีกทีหนึ่งครับว่ามันจะเข้มแค่ไหน
เออ เออแฟนๆก็คาดหวังว่าเออ
อืม
อี พี เนี้ยไอ้สุดท้ายมันไม่มีแบบเออความน่ารักน่ารักของเราเลย
อือฮึ
มันความใสไม่มี
เออความใสมันไม่มีเลยอะไรเงี้ย
ใสๆเนาะพวกเรา
ใสๆวัยรุ่นชอบ
เออ
อืม
อ่าแล้วชอบไหม
เออ
ชอบชอบอะไรครับ
ชอบใสๆ
เออใส่
อ๋อชอบชอบครับใช่ครับชอบใสๆครับ
เออ นี่ไง เราเราให้เราส่งอันนี้ไง เออ
<laughs>
อ่ะพูดถึงแฟนมีตที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ใช่
อืม
อุ้ยผมไม่คิดว่าจะมีแฟนๆมาต้อนรับเราดีขนาดนี้
โอ้ อืม
อืม
นะครับผมขอบคุณแฟนๆชาวญี่ปุ่นมากๆที่แบบให้การต้อนรับพวกเราสองคนอย่างดีเลยแล้วก็กระแสตอบรับดี
อืมอืมอืม อืม
ใช่ไหมเพิร์ธ
คนนะทุกคนแบบทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็แฟนๆชาวญี่ปุ่นคนเรียบร้อยฮะแต่เขาก็
เออ อืม
ร่วม enjoy ร่วมสนุกไปกับเราแบบนี้ครับอือฮึ
เออ
อืม
ตอนแรกออกไปเราตกใจเพราะว่าแฟนญี่ปุ่นเขาเรียบร้อยเขาแบบไม่ค่อยลุกขึ้นมาเต้นอะไรอย่างเงี้ยกับเราอะไรเงี้ยเออนั่งนั่ง
เออเขาจะนั่งๆแล้วก็
ใช่ครับ แต่ก็ดูเป็นน่ารักน่ารัก
ดูน่ารักดู
เออเออเออ
ดีเป็นแบบ
เรียบร้อย
ดูเป็น character สไตล์ประเทศเขา
เออ เออ
แล้วจริงๆ
เลยนะฮะ
เออ
เราเตรียมโชว์อะไรไปบ้างที่บนเวทีอ่ะ
อ๋อตอนแรกแค่ซ้อมไม่ได้ซ้อมโชว์อะไรขนาดนั้นเลยแค่ซ้อมร้องเพลงอะไรอย่างนี้ก่อน
เออเออ เออ
ครับ
แต่พอถึงเวลาวันจริงปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากร่วมสนุกกับแฟนๆเราอยากทำสักพักเพิร์ธหันมามา
เออ อืมอืม อืม
พี่ม่อนไป
โดดลงเลย
เหรอ
เป็นเวทีกันโดดลงเวทีกัน
เหรอ
อันนี้ก็ช็อกอยู่ไม่คิดว่าจะ
ครับ
เออ
โดดจริง
แสดงว่ามีการนอกสคริปต์กันเยอะ
โอ้โหยับเลยครับพี่
ไม่ได้ซ้อมครับ
เออ
อ่ะ
แต่แค่แบบเหมือนมองตากันแล้วเราก็เอ้ย
เออ
เราลงไปหาเขาหน่อยดีกว่า
ไปลุย
เพราะว่าแบบหาโอกาสมาเจอพวกเขาได้น้อยนะฮะก็อยากจะ
เออ อืม อืมอืม
ใช่
อยู่ใกล้ชิดกับพวกเขา
อืมอืมอืม
มีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยครับ
ครับ
เป็นเป็น
คลิปวิดีโอแล้วก็ถือป้ายให้เราเลยนะฮะ
คลิปวิดีโอ
เออ
ใช่
จริงๆเราเป็นอีกหนึ่งคู่เหมือนกันนะที่แบบว่าไกลระดับโลก worldwide เหมือนกันนะ
โอ้โหขนลุก
อุ้ยขนาดนั้นเหรอครับ
แฟนๆ
มากพี่
เพราะหลายคนมองว่า
ก็ตั้งตั้งตาเออ
ซีรีส์เราอาจจะยังไม่มีตัวเต็มแต่
เออ
ครับ
เราก็มีแฟนอินเตอร์ที่ standby รอเราแล้ว
เยอะเหมือนกัน
ก็
ครับก็
ดีใจมากครับ รู้สึกขอบคุณจากใจจริงๆ
อืม
ถึงแม้แบบพวกเราผลงานยังไม่ได้ออกไปขนาดนั้นนะครับ
อืม
ใช่
แต่ก็มีทุกคนที่รักแล้วก็ support เราก็
อืม
ขอบคุณมากๆครับ
เออ
เราก็จะทำผลงานออกมาให้เต็มที่ครับ
อืม
เออ
ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยและลอยคอครับเฮ้ย
เออเราก็เลยเอ้ย
เฮ้ย
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
เราไม่ตลกไง
อันนี้คือละลายพฤติกรรมเรียบร้อยแล้วนะ
แถมหน่อย
เออ
ครับผม
เขาเป็นอย่างนี้ป่ะ
เออ
ประจำพี่
พี่ถามพี่ถามคำเดียวคือก่อนรู้จักเขาอะเราคิดว่าเขาเป็นคนยังไงเพราะเขาเป็นคนเงียบๆ
แล้วแล้วแต่โหมดครับ ดูเงียบๆแต่จริงๆก็มีแฝงความขี้เล่นอยู่
เออ
แล้วแล้วแล้วแต่โอกาสแล้วแต่บางมุม
ดูเพิร์ธมีความในใจมากกว่าความคำว่าขี้เล่น
เออ สมมติว่าชิมอนไม่อยู่
อ้าว
กวนมะกวนมะกวน
ตรงนี้อะ
อ่ะไปอ่ะ
มะ
โอ้โหกวนแบบจุดๆๆๆฮะกวน
เหรอ
อ๋อกวนวัยรุ่นไงกวน
กวน
เป็นไม่รู้เหรอ
อินเตอร์วัยรุ่น
เออ กวนใจได้น่ารักมากเลย
เออ
เออ
เนี่ย
อืม
แต่ละอืม
แล้วเราอะพอเห็นเขาครั้งแรก
เป็นไง
ก่อนที่ยังไม่เจอตัว
โอ้โหเชื่อไหมผมคิดว่าเพิร์ธเป็นคน cool ๆเท่ๆอย่างที่ภาพทุกคนจะเห็นนะครับว่าเพิร์ธ
นิ่งๆใช่ไหม
โอ้นิ่งๆ cool ๆเท่ๆแต่พอสน
ให้เกียรติให้เกียรติหนวดผมหน่อย
เออแต่ที่จริง
พอสนิทปุ๊บเท่านั้นแหละยิงมุกบ้างเล่นมุกบ้างยิ้มแย้มตลอดเขาแบบเออน้องเป็นน้องที่น่ารักมากครับ
เออเออ เออ เออเออเอ้ย
อืมเออจบสวยเนอะ
จบสวย
บ้า
เออ
เออ
บอ
สุดท้ายฝากซีรีส์เราจะได้ดูปีนี้ป่ะ
เอ่อปีนี้ครับ
ปีนี้ครับ
ปีนี้แน่นอนฮะ
เออเอาเอา
ก็อยากจะฝากเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวด้วยนะครับ
ไปต่อ
อ่าใช่ครับ
ก็เดินทางมาจะจบแล้วนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูกันนะครับ มีความน่ารักของทั้งปอนภูวินแล้วก็เพิร์ธชิมอนแล้วก็ตัวละครอื่นอีกนะครับ
เออ อืม เออ
ใช่ครับผมอ่าถ้างั้นเขาขอฝากหัวใจในสายลมด้วยแล้วกันนะครับผมในปีนี้จะได้ดูกันแน่นอนครับผมจะเข้มข้นแค่ไหนก็ต้องรอติดตาม
คู่ของเรา
อืม
ดูครับ
เออ